สวัสดีค่ะ ชมวัดตอนสองนะคะ วัดถ้ำผาผึ้งสกลนครตอนสองค่ะ ถ่ายบรรยากาศนะคะ พื้นผิว สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศ ช่วงจะ6 โมงแล้วค่ะ แต่ก็ยังแดดเปรี้ยงอยู่นะคะ คุณแม่ชีสวัสดีค่ะ คุณแม่ชีกุ้งนะคะ แม่ชีพราหมณ์กุ้งนะคะปฏิบัติธรรม สวยบรรยากาศสวยเลย บรรยากาศสวยมากๆค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ เชิญนะคะ เชิญได้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สดสวยเลยค่ะ บรรยากาศดูดีมากเลย เห็นไหมคะ สุดยอดค่ะ สวยมาก แล้วก็จะมี พุทธบาทนะคะรอยพระพุทธบาทค่ะ นี่ค่ะ วัดถ้ำผาผึ้งจังหวัดสกลนครนะคะ นี่ค่ะ มีต้นไม้หินด้วยค่ะ นี่ค่ะมีน้ำ อย่างอนุรักษ์ ที่เก่าๆอยู่ดูพื้นค่ะ พื้นของวัดนะคะ ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ดูหินดูดินค่ะ ดูดินดูหินค่ะยังเป็นทานสมัยก่อนเหมือนลาวานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มี ต้นไม้ที่เกิดในหินค่ะ ดูต้นอะไรค่ะ ใบจะแข็งมากเลยนะคะ ใบจะแข็งไม่ทราบว่าต้นอะไรนี่ค่ะ เหมือนต้นในตำนานเลย สวยมากๆเลยค่ะ
ยายเด็ดมันสิ เด็ด
น้ำตำ
บรรยากาศเห็นไหมคะ ดิน ยังสวยมากเลยค่ะ อย่างสวย คงความเป็นธรรมชาติไว้มากเลยนะคะ มีผักติ้วด้วยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นรอยพุทธบาทค่ะ จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะรอยพุทธบาทค่ะ ค่ะเป็นรอยพุทธบาทนะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ใครสนใจมานั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะ เชิญชวนได้นะคะ ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ สวยมากเลยนะคะต้นนี้ ใครผ่านไปผ่านมาสนใจนะคะ มาหาพี่พิมพ์พี่พิมพ์จะนำพามาค่ะ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นใต้ถ้ำนะคะ เป็นถ้ำผาผึ้งค่ะ แล้วก็จะผึ้งเกาะไว้เต็มเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครสนใจผ่านไปผ่านมาอยากเที่ยวชม อยากมาก็ติดต่อพี่พิมพ์ได้นะคะ พี่พิมพ์พร้อมนำเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ